สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ริมโขงนครพนมนะคะทุกคนค่ะ กำลังจะพาทุกคนผ่านไปตรงที่แบบเขาจัดงานถนนข้าวปุ้นนครพนมเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ตรงแลนด์มาร์คเลยนะคะทุกคนค่ะ อยู่ตรงแลนด์มาร์คองค์ปู่พญาศรีสัตนคราชเลยนะคะ ปีนี้จ้า ตั้งเวทีแบบเลิศค่ะแม่ขา พรุ่งนี้ตอนเย็นเข้ามาม่วนๆ จอยๆ กันนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็นี่ค่ะ กำลังจะขับผ่านองค์พญาศรีสัตนคราช หรือว่าโซนถนนข้าวปุ้นเด้อจ้า เข้ามาแล้วฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะทุกคนค่ะ นั่นก็เป็นองค์ปู่ค่ะทุกคนค่ะ เห็นไหมครับ เป็นองค์ปู่ ต้นไม้บังนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ องค์ปู่นะ เห็นแวบๆ บ่พี่น้อง องค์ปู่นะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นละที่จัดงานถนนข้าวปุ้นจ้ะทุกคนค่ะ อ่ะ จะพาทุกคนชมบรรยากาศงานก่อนใครเพื่อนเลยนะจ๊ะ ว่าเป็นยังไง อุ้ย เวทีอย่างเลิศเด้อพี่น้องเด้อ นี่ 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 เวทีอย่างเลิศนะจ๊ะทุกคนค่ะ เวทีอย่างเลิศนะจ๊ะ นี่จ้า ใครจะมา มาได้เลยจ้า <coughs> รถมาค่ะทุกคนค่ะ พอดีรถสวนนะคะ อ่ะ ฝากทุกคนดูด้วยนะคะทุกคนค่ะ อ่ะ มาจ้ะ อันนี้ก็เข้ามาในตัวถนนข้าวปุ้นแล้วเด้อ อุ้ย ทุกคนนี่ไงคะ ตรงสถานที่เขาเล่นให้เล่นน้ำนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ได้จัดเตรียมงานเรียบร้อยแล้วจ้า พาทุกคนมาชมก่อนวันงาน 1 วันนะจ๊ะ งานเริ่มพรุ่งนี้เด้อพี่น้อง อ่ะ ดูค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศภายในงานจ้า ก็จะมีถังให้เล่นน้ำ คนก็จะเดินมาแล้วก็มาเต้นคอนเสิร์ตกันตรงเวทีที่ให้ดูเมื่อกี้นี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่างเลิศค่ะ อ่ะ ให้ชมบรรยากาศริมโขงนะคะทุกคนค่ะ นี่จ้าแม่ คนก็มาขายคงขายของกันตรงริมแม่น้ำโขงแล้วจ้า พาทุกคนเที่ยวชมเลยจ้ะ ดูเลยค่ะแม่ อ่ะ จะพาทุกคนออกไปถึงนู่นเลยนะคะ ว่าบรรยากาศริมโขงเป็นยังไง ให้ทุกคนมาดูกันค่ะ นี่นะคะ ขับรถพาชมริมแม่น้ำโขงจ้า บรรยากาศดีไหมทุกคน อ่ะ ดูค่ะ บรรยากาศดีไหมคะ ต้นคูนก็สวยงามค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศริมแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนมเด้อ เราก็ได้ผ่านตัวถนนข้าวปุ้นมาแล้วนะคะทุกคนค่ะ เวทีคอนเสิร์ตก็แบบอย่างอลังการ พรุ่งนี้ก็จะเข้ามาทำไอ้คลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะทุกคนค่ะ ฝากพี่ฝากน้อง อ่ะ ทุกคนดูค่ะ บรรยากาศริมแม่น้ำโขงค่ะทุกคนค่ะ สวยงามมาก เอาสิ บรรยากาศริมแม่น้ำโขงคือสวยงามมากค่ะแม่ เมืองน่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เขาเล่นน้ำด้วยเหรอ ว้าย ไฟแดง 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 เออ เออ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกำลังใจด้วยนะคะทุกคนค่ะ ดูค่ะ บรรยากาศริมแม่น้ำโขงค่ะทุกคน เขียวแล้ว ไป ภาพมันจะเบลอๆ นะทุกคนนะ มันจะเบลอๆ นิดนึงเด้อ เออ เอา ให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศริมแม่น้ำโขงนครพนมนะจ๊ะ เออ เป็นวิวที่สวยงามค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย บางคนก็เล่นน้ำกันแล้วเด้อจ้า ฉีดละพุ้น เออ เล่นน้ำก็มาแล้วแม่ เล่นน้ำก็มาแล้วจ้าทุกคนค่ะ อ่ะ ทุกคนค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกำลังใจด้วยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรดีๆ หรือว่าเหตุการณ์อะไรดีๆ เดี๋ยวมาอัปเดตทุกคนได้รับชมอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ